The Best in You ตั้งใจเสนอ บทที่ 25 เกมแห่งการรอคอย1 วันหลังจากที่จอห์นเพนเดนตันไปเยี่ยมพอลลีอานาที่บ้าน คุณพอลลีก็เตรียมตัวต้อนรับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาตรวจดูอาการของพอลลีอานา พอลลีอานาหลานรัก เธอพูดขึ้นอย่างอ่อนโยน พวกเราคิดว่าจะให้คุณหมออีกท่านหนึ่งนอกเหนือจากคุณหมอวอร์เรนมาตรวจอาการของหนูนะจ๊ะ เผื่อว่าเขาจะรู้อะไรใหม่ๆที่เรายังไม่รู้ และอาจจะช่วยทำให้หนูหายเร็วขึ้น คำพูดนี้ทำให้ใบหน้าของพอลลีอานาฉายยิ้มอย่างมีความสุข คุณหมอชินตัน โอ้คุณน้าพอลลีคะ หนูชอบคุณหมอชินตันมากๆเลยล่ะค่ะ ที่จริงหนูอยากให้เขามาดูอาการของหนูตั้งนานแล้ว เพียงแต่หนูเกรงว่าคุณน้าอาจจะไม่พอใจ เพราะว่าหนูเคยทำให้เขาเห็นคุณน้าที่ลานอาบแดดในวันนั้น หนูก็เลยไม่กล้าที่จะพูดอะไรอีกเลย แต่หนูดีใจนะคะ ที่คุณน้าอยากให้เขามาเยี่ยมหนูแบบนี้ น้าของเธอใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีขาวซีด จากนั้นก็กลายเป็นสีแดง แล้วก็ซีดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หากแต่เธอก็พยายามอย่างยิ่งที่จะตอบหลานสาวตัวน้อยด้วยเสียงที่ร่าเริง คือไม่ใช่คุณหมอชินตันหรอกจ้ะหลานรัก แต่เขาเป็นคุณหมอที่มีชื่อเสียงและรู้เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บแบบที่หนูเป็นนี่แหละจ้ะ ใบหน้าน้อยๆของพอลีอานาดูผิดหวังอย่างช่วยไม่ได้ หนูไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยค่ะว่าจะมีใครที่รู้ดีไปกว่าคุณหมอชินตันอีกแล้ว ใช่จ้ะหลานรัก คือน้าก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ใช่ค่ะคุณน้า คือว่าคุณหมอชินตันเขาเป็นคนที่ดูแลเรื่องขาที่หักของคุณเพนเดนตัน คือถ้าหากว่าคุณน้าจะไม่ว่าอะไร หนูก็อยากให้คุณหมอชินตันมาเยี่ยม จริงๆนะคะคุณน้า หน้าของเธอใบหน้าขุ่นมัวลง เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่รู้จะพูดอย่างไรอยู่เป็นครู่ จากนั้นก็พูดขึ้นอย่างอ่อนโยน แต่แฝงไว้ด้วยความเฉียบขาดแบบที่เธอเคยเป็น แต่น้าไม่เห็นด้วย พอลีอานา น้ายินดีที่จะทำทุกอย่าง หมายถึงเกือบทุกอย่างที่หลานต้องการ แต่มันมีเหตุผลบางอย่างที่น้าไม่อาจจะพูดได้ เพียงแต่น้าไม่ต้องการให้คุณหมอชินตันมาดูหนู และน้าเชื่อว่าคุณหมอชินตันเขาไม่รู้ดีไปกว่าคุณหมอที่น้าพามา และคุณหมอจะมาจากนิวยอร์กในวันพรุ่งนี้จ้ะ พอลีอานายังคงไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ เธอพูดขึ้นว่า แต่ถ้าคุณน้าชอบคุณหมอชินตัน เธอว่าอะไรนะพอลีอานา น้าของเธอพูดขัดขึ้นด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยพอใจนัก ใบหน้าแดงจัด คือหนูพูดว่าถ้าคุณน้าชอบคุณหมอชินตันแล้วก็ไม่ได้ชอบคุณหมออีกคนหนึ่ง พอลีอานาถอนหายใจ สิ่งนี้คงทำให้รู้สึกแตกต่างในทางที่ดี เพราะว่าหนูชอบคุณหมอชินตันมากๆ แล้วนางพยาบาลก็เดินเข้ามาในห้องทำให้คุณพอลีลุกขึ้น มองหน้าหลานสาวของเธออย่างเห็นใจ น้าเสียใจด้วยจริงๆพอลลีอานา เธอพูดขึ้น แต่ครั้งนี้น้าคงจะต้องขอเป็นคนตัดสินใจ แล้วอีกอย่างคือคุณหมอที่มาจากนิวยอร์กจะมาถึงที่นี่ในวันพรุ่งนี้แล้ว หลังจากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ปรากฏว่าในวันรุ่งขึ้นนั้น คุณหมอจากนิวยอร์กกลับไม่สามารถมาที่บ้านได้ เขาส่งโทรเลขมาถึงคุณพอลีเล่าว่าคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเกิดอาการป่วยกระทันหัน จึงไม่สามารถมาได้ สิ่งนี้ทำให้พอลีอานาเริ่มกลับมาขอร้องน้าของเธอในเรื่องของการเปลี่ยนหมอมาเป็นคุณหมอชินตันแทน เธอบอกว่า มันน่าจะช่วยให้ง่ายขึ้นนะคะคุณน้า แต่ก็ยังเป็นเช่นเดิมที่น้าของเธอยังคงส่ายศีรษะพูดขึ้นว่า ไม่ได้จ้ะหลานรัก หากแต่เธอก็พยายามอย่างที่สุดที่จะทำทุกอย่างเพื่อเอาใจหลานของเธอ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะค่ะ มันไม่น่าเชื่อจริงๆ แนนซี่พูดขึ้นกับลุงทอมในเช้าวันหนึ่ง มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยจริงๆ แต่ก่อนคุณพอลีเธอไม่เคยที่จะยอมให้เจ้าฟลับกับเจ้าบัฟเข้าไปในบ้านด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้เธอถึงกับยอมให้มันขึ้นไปข้างบนบ้าน แล้วเข้าไปถึงเตียงนอนของคุณหนูพอลีอันนา เพียงเพื่อที่จะเอาใจเธอ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ บางวันที่เธอไม่มีอะไรจะทำ เธอยังเดินไปที่หน้าต่าง แล้วก็ขยับผลึกใสที่แขวนอยู่นั่นไปมา เพื่อให้ดูเหมือนสายรุ้งเต้นไปมาในห้องนั้น เพื่อให้คุณหนูดีใจอีกด้วยล่ะค่ะ หรือบางทีเธอก็ยังให้ทิโมธีไปเอาดอกไม้สดมาประดับห้อง แล้วก็เปลี่ยนใหม่ถึง3 ครั้งต่อวัน เพื่อให้มันสดอยู่เสมอ หรือแม้กระทั่งบางทีที่เธอจะไปนั่งใกล้ๆเตียงของคุณหนู แล้วให้คุณพยาบาลจัดแต่งผมให้เธอตามที่คุณหนูสั่ง เพื่อให้คุณหนูมีความสุข เรื่องราวเหล่านี้ทำให้ลุงทอมหัวเราะขึ้นมาเบาๆ ก็นั่นแหละ ฉันรู้สึกว่าลูกผมที่ปรกอยู่รอบๆหน้าผากของเธอทำให้เธอดูดีทีเดียวล่ะ ลุงทอมพูดขึ้นบ้าง โอ้ลุงคะ หนูไม่อยากพูดเลยค่ะ แต่ว่าที่จริงแล้วคุณพอลลีทำผมแบบนี้กลับทำให้เธอดูดีมากๆเลยล่ะค่ะ เห็นไหมล่ะแนนซี่ ข้าเคยบอกเองแล้วว่าคุณหนูพอลลีน่ะ เธอเป็นคนสวยคนหนึ่งเลยล่ะ แนนซี่ยักไหล่ ไม่ใช่แค่สวยนะคะลุง ตอนที่คุณหนูพอลลีอันนาขอให้เธอเอาผ้าลูกไม้มาคลุมไหล่นั่น มันทำให้เธอดูเปลี่ยนไปอย่างกับคนละคนแน่ ข้าบอกเองแล้วยังไงเล่า เห็นหรือยังล่ะแนนซี่ แนนซี่หัวเราะขึ้นมา นี่ลุงคะ ถึงตอนนี้ฉันยังไม่รู้เลยค่ะว่าใครกันแน่ที่เคยเป็นคนรักของเธอ ยังไม่รู้งั้นหรือ ลุงทอมหัวเราะและพูดต่อไปว่า จ้างให้เอ็งก็ไม่มีทางได้รู้จากข้าแน่นอน โธ่ลุงคะ บอกฉันหน่อยเถอะ ลุงก็เห็นนี่คะว่ามีคนแค่ไม่กี่คนเองที่ฉันจะถามได้ ช่วยไม่ได้แนนซี่ ว่าแต่คุณหนูพอลีอันนา วันนี้เธอเป็นอย่างไรบ้างล่ะ ลุงทอมถามต่อ แนนซี่ส่ายศีรษะไปมา เฮ้ย ก็เหมือนเดิมแหละค่ะลุง ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยค่ะ เธอยังคงนอน บางครั้งก็พูดคุย แล้วบางครั้งก็ยิ้ม บางครั้งก็พยายามที่จะดีใจไปกับการที่พระอาทิตย์ตก พระจันทร์ขึ้น หรืออะไรพวกนั้น ฉันรู้จักเกมนั้น เธอช่างจิตใจดีเหลือเกิน ลุงทอมพูดและกระพริบตาทีๆ คุณหนูก็เล่าเรื่องนี้ให้ลุงฟังเหมือนกันหรือ ใช่แล้วล่ะ คุณหนูบอกฉันเมื่อนานมาแล้ว ลุงทอมลังเลนิดหน่อยก่อนจะเล่าต่อไปว่า มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฉันร้องขึ้น เพราะหลังที่งองุ้มของฉันเนี่ย แล้วแม่หนูน้อยพูดว่าอย่างไรรู้ไหม ลุงคะ ฉันไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรให้น่าดีใจได้เลยค่ะ แนนซี่พูดขึ้นอย่างครุ่นคิด เธอบอกว่าดีจังเลยที่ฉันไม่ต้องก้มตัวมากนัก เวลาจะก้มถอนหญ้า เพราะหลังที่งองุ้มอยู่แล้ว แนนซี่หัวเราะขึ้นมาได้เล็กน้อย ไม่แปลกเลยค่ะ ที่เธอจะมองหามันจนเห็น เธอเล่นเกมนี้กับฉันมานานแล้วค่ะ เพราะไม่มีใครที่เธอจะเล่นด้วยได้ ในตอนนั้นที่เธอเพิ่งมาถึงที่นี่แรกๆ แล้วเธอก็ไม่กล้าเล่าเรื่องเกมนี้ให้น้าของเธอฟังด้วย ทำไมกันล่ะ ลุงทอมถามขึ้น ดูเหมือนว่าเธอจะบอกกับทุกคน แต่ทำไมถึงไม่บอกเรื่องเกมนี้กับน้าของเธอกัน คือหนูคิดว่านะ คุณหนูพอลลีอันนา เธอเคยพูดถึงเมื่อนานมาแล้วว่า คุณผู้หญิงพอลลีไม่ชอบให้เธอพูดถึงพ่อของเธอ เธอก็เลยคงไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้น้าของเธอฟัง เข้าใจละ เป็นอย่างนี้นี่เอง ชายชราผงกศีรษะ พวกเขาเจ็บปวดมากในตอนนั้น ที่คิดว่าพ่อของคุณหนูพอลลีอันนา เป็นคนที่พรากคุณหนูเจนนี่ไปจากพวกเขา โดยเฉพาะคุณหนูพอลลีที่ตอนนั้นเธอเองก็ยังเป็นเด็กสาว เธอรู้สึกเหมือนไม่สามารถให้อภัยพ่อของคุณหนูพอลลีอันนาได้เลย ฉันรู้ล่ะ ฉันรู้ดี ค่ะ คือฉันต้องกลับไปทำงานที่ครัวแล้วล่ะค่ะ แนนซี่พูดขึ้นก่อนจะเดินจากไป วันแล้ววันเล่าที่ผ่านพ้นไป แต่ละวันช่างเป็นการรอคอยที่ยากเย็นเหลือเกิน ใบหน้าของนางพยาบาลที่เคยสดใส หากแต่ดวงตากลับหม่นเศร้า ส่วนคุณพอลลีกลับพูดน้อยลงไปอีก คุณหมอผู้เชี่ยวชาญได้มาตรวจดูระบบประสาทของพอลีอานาแล้ว แต่ทุกอย่างดูไม่มีอะไรที่ดีนัก ทุกคนล้วนแต่มีสีหน้าที่ซ่อนความกังวลเอาไว้ พอลีอานาเองก็พยายามที่จะมีความสุขอยู่กับลูกสุนัขและแมวของเธอ และหลายครั้งที่พอลีอานาพูดกับแนนซี่เรื่องเกมของเธอว่า เธอจะดีใจมากแค่ไหน ถ้าหากว่าเธอจะได้ไปโรงเรียนอีกครั้ง ได้ไปเจอกับคุณนายสโนอีกครั้ง ได้ไปเยี่ยมคุณเพนเดนตัน และได้นั่งรถม้ากับคุณหมอชินตันเหมือนเดิม หากแต่ทุกความดีใจที่เธอพูดนั้นล้วนแล้วแต่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นปัจจุบันเลยสักนิด นี่ยิ่งทำให้แนนซี่รู้สึกเสียใจมากขึ้นไปอีก และบางครั้งแนนซี่ก็แอบร้องไห้เมื่อเธอต้องอยู่คนเดียว กดไลค์ กดแชร์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ